แชะเอามาดิ
คือฮ้อนแต่ว่า
อีพอจะมาใกล้อันนั้นพอ
เออให้เราไกลโลดนะ
<laughs> นี่พอเยดมภาคสามอยู่ดิ
ไม่ดมซ้ำ
ฉันสบายแล้วจ้า พ่อใหญ่ดมไม่มีแล้ว เมื่อคืนนี้ฝันเห็นยังวะ
เราคือว่าขอคือว่าขอเลขเราได้ป่ะ
ปิดไว้ไฟมันออกอยู่
ไม่ว่าที่ขอวางไหนในฝันเนาะก็บ่รู้ว่า
สวัสดีนะครับพี่น้องถือเลขกันบ่น้อ
เฮ้ยเฮ็ดสวยๆเด้อเฮ้ย
นั่นแล้วอยากให้แล้วก็ให้
ทางนี้เหงื่อบ่ออกคือสิบ่
มันเป็นเลี้ยงๆงาม
จังไหนพาป้า
โศกหรอก
แต่ละเอาไป
ไปลูกกาอยู่ดูเสยเลยเนาะ
น่ะ
ก็เอาใส่เลยจะเอาให้
บ่คักบ่คัก
ขอหักลงมัด เสียบแต่หมองเก่า
ต้นนั้นคือสุกคืออันนั้น
มัน กล้วยมันงามกว่าคัก
ท้องว่างที่เมาเนี่ยนะ
อย่าไปกินว่างแหมกัดกินท้องเหม็นเหม็นโอ้
บ่มีกะเนาะ
สวัสดีนะครับพี่น้องป้องปายสุขูสุขคนครับ
มาเด้อผู้ใดที่ทำบุญต่อจ้า
พระป้ามือนั่นล่ะพี่น้องมือว่านอันมือนั่นมันมันกับมืดเนาะไล่ซะสิแล้ว
ต่อยอดต่อยอด
แล้วก็มือว่านก็ไปธุระนะครับรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
เขาอยู่ว่าขัดไปทางคุณ
ก็เลยมือนี้
บ่ไปมื้อเช้าพุ่น
กลับมาบ้าน มือเช้าจังได๋เขาก็อยู่ขอนแก่นไปส่งปลาแดกกลับมา นี่ครับ อยู่กับครอบครัวนะครับแม่จัน
สวัสดีค่ะ
พี่พญลาน
สวัสดีครับทำบุญเด้อพี่น้อง
ป้าทิพย์
สวัสดีไหมล่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องมินตรา แล้วก็น้ำแมน จารุวันไปอันนั้นอยู่ ไปส่งหลานหน่อย
ส่งลูกมัน
ใบยี่สิบไปตำๆ
เอาดิ เอาพอเตียบได้เจ้าอ่ะ
เดี๋ยวได้พอ
เฮ็ดบุญได้พอ ว่าสิไปให้ญาติเกียรตินาคน้ำเพิ่นก็ไปบ่ทันเพิ่น
คันว่านั่นก็เอาคันนั้นมันตีน้อยได้เมียเอาเอามาคากันก็ได้มะ
เอามานั่นกันนะเจ้าสิไปใส่นั่นหมดมันสิแม่นเด้
เอาจังซี่สมมติว่านั่นสิไป เอาออกมาสองใบก็เป็นสองพันจะนับนี่ไปสองพันเอาไปใส่ตีนมันนี่มันตีบ่ได้รู้
เอามาติล่ะ
เอาออก
เอาออกมาสองพันน้องมิ้นเดี๋ยวหน้านับนี่ไปหนึ่งสอง สาม
เอาตามรถ
สี่ ห้า หก
เที่ยวถอดเที่ยว
เอาตามตาม
เจ็ด
อย่างในยอดมันที่อ่อน
ก็ตามเอาเอาตาม
แปด
เนี่ย
ก็ตาม
เขาเสียบของเขาเนาะ
เก้าสิบ
เอาสามเด้อล่ะ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก พอมันสิลง สิบเจ็ด
ตรงไหนก็นับไปก็พอสิเสียบ
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
มาเด้อ
อืม
เอามาสองพันมา
แลกกัน
ประกาศหนึ่งสองสามสี่ห้าห
อย่างนี้ยังมันก็อึดอยากเลย
ก เจ็ด แปด เก้าสิบเอามา
ยอดมันเป็นอะไรนะ
เอออันเป็นยอด เพราะอันเจ้าเฮ็ดต้นนี้ก็ได้
ล่าเทียบแม่ลูกทางมันเป็นอันนี้
น้องมิ้นเฮ็ดต้นพุ่นก็ได้
อันนั้นเสียบยอด
เทียบหูเก่ามันเลยจับ
สี่พัน
เสียพอไปพันเฮ็ดยอดพุ่นน่ะเอาเนี่ยเนี่ย
ใกล้ๆได้ไหมล่ะ
<laughs> สวัสดีนะคร
มัันสิหัก
บ สะพานบุญนะครับแม่จักรพันธ์นะครับอนุโมทนากับพี่น้องทุกๆคนเด้อครับผม
ที่แรกก็จะเห็นแหงไม่ถูก
ที่ออนไลน์มามือก่อนนะครับว่ามีเวลาเมื่อวานก็ไปธุระเมื่อมือ
เอามือค้ำไว้พร้อม
มื้อนี้ก็เลยสิเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆคนนะครับ ที่ชมในไลฟ์สดนะครับ ยอดผ้าป่าได้ สองหมื่นห้าร้อยสามสิบบาท
เจ็ดสิบแปดบาทว่าท่านเจ็ดสิบแปดบาท
บ่แม่นทะลุมือนั่นอันนี้พวกเขามาเพิ่มไม่ซื่อๆมันสิเคลื่อนแต่สิหาว่าพวกเขาบอกเคลื่อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับ แต่ว่าต่อครับไปเลยแต่ว่าแจ้งมื้อนั้นก็ละอัน สองหมื่นห้าร้อย สามสิบบาท เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แบ่งพันหมุนใส่ปลายพอๆนี่ล่ะ
อืม
มันบ่ทันเสียบไว้
เอาทางนี้คือบ่ดก ทางนี้คือเขียวทางนี้คือแดงแท้
นั่นล่ะมันเฉียวหลายทั้งนั้น
มันไปโป้มเอา
สุกบ่เกินกัน
<laughs> มันหักตะเกียบพี่ก้อยจ้ะ
ไม่ไงอ่ะคุณยายบ้านเห็นอย่างอีก
สาธุขอบคุณครับอยู่บ้านโศกครับ อยู่บ้านเกิดเมืองนอน เมืองนอน
นับแบ่งออกไปมันพอกันนะทีนี้ ไม่ทอดมันเดียว
ทอดสองวัด
ยังว่าแบ่งแบ่งร้อยพอกันนะที
บ่
บ่บ่ทอดอกบ่ทอ
ไปวัดเขาหลายกว่าตา บาคำพานที่ไปทอดผ้าป่า
อันนี้บ่เกี่ยวแม่นบ่
อันไหน
บ่
บ่เกี่ยว อันนี้อยู่พี่
เพราะอันนี้แม่ด่วนแม่ต่อป้าได้ละจักหมื่น น้ำนั่นเราก็ให้ดี
อนุโมทนาบุญครับพี่แมนอยู่บ้านโศกครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ
ให้ไปตลอด
อาจสิบ่เห็นคอมเมนต์ทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าต้นผ้าป่า เด้
สวยงามอลังการงานตัด
อืม
เขาว่ามีตู้มีเทียนหอยเลย
อ๋อ
เจ้าคือเสียบสิไล่นะพอเลยน่ะ หมื่นแล้วติน่ะ
พอ พอแล้วเอาจะเดียวมัน
ต้นนั้นให้
เด้
อยากเสียบ
ประเมิน
จากว่ามันบ่ทันพอ
น้ำหมู
เดี๋ยวอีกบ่
นี่เอาใส่นี่ตินะ
บาคำพาน
แม่นต้นนี้ก็หมื่นหมื่นหมื่นปลายมันต้นนั้นให้มันเป็นหมื่นถ้วน
ตัวนี้บ้านเขาติละ
เอาต้นหมื่นคือว่าสิไปบ้านนั่นหนองบัวซั่นน่ะ
เออต้นน้องบัวเด้อ
แม่น
อันน้องบัวต้องเขาเจ้ากูด้วย
เอา
เปลี่ยนก็ได้ถอดอันนี้ออก
เจ้านี่
บ่อยากดอกเปลี่ยนเขาเดียวเอาไหมป้า
มันเป็นอย่างมันสิเปลี่ยนอยู่แท้
อันพักผู้ละมาเขาเจ้าต้ม
อยู่เชภูมิ บ่เชภูมิล่ะ
เงือดเนี่ยมันหัก
ขอนแก่นแล้วโอ้ยไปแต่จะร้อนมาเสียบเอา
ตาเอาไม้มาให้เนี่ยพวก
ไปจะร้อนมาเสียบ สวัสดีนะครับสัญญาณดีป่ะครับผมพี่น้อง นะครับผม
นับไม่ได้บ่หนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้แล้วล่ะ ได้ตาได้แล้ว
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สอง สาม
เจ้าบ่หยังเขียนนี่
เขียนอยู่ว่าดิมันบ่ทัน
สาธุจ้าครับผม สวัสดีนะครับ
จากวันมาเตียบแบบนี้
เนี่ยจงไม่เสียบอยู่ไหนมาเอา <laughs>
พอเอิ้นนำกับพอเบิ่ง
ยังอ่ะว่าทันแล้วบ่ได้เบิ่ง
ว่าเอาพัดลมมานำตัวใดมีปัญหาน่ะ
ทักทายพี่น้องเนาะทักทายพี่น้องนี่นี่
สวัสดีค่ะ อ้วนตุกปุกอยู่สู
โอ้กรุงไทยแอคซ่าของเขาด้วยเนี่ยล่ะ
สาธุครับ อนุโมทนาบุญนะครับหวัดดีนะครับแม่สุพรรษาหวัดดีนัทนัทนกหวัดดีตีน้อยหวัดดีภาษาอังกฤษนะครับ สวัสดีนะแต๋ว นะแต๋วแม่ต้อย อนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกๆคนนะครับผม
เสียง
คือ
บ่มีสิห่วงจักอันเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่แก้วนะครับสวัสดีแม่ลาตรีนะครับ สัญญาณดีมากว่าสันมา สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลย สาธุนะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีครับพี่ลุยสวัสดีอุบลรักษ์นะครับ ทางบ้านแม่สีฝนตก ทางนี้ตก <laughs> ครึมมาแล้ว ครึมมาแล้วพุ่นน่ะกำลังมืดมาแล้ว โอ้ย มาด้วยความซุ่มเย็น
อีกอันนึงจ้ะ
แบ่งกันแบบใดแม่ อันนี้แบ่งร้อยสามค่ะ ไม่ขออันนี้
อะไร
พอหมื่นบ่
พอนี่ได้ไปมีแต่แบ่งละพันพุ่นล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตะตะใบพันกับหกหรอ
ยี่สิบเก้า
หน้ามีตั้งแต่นับได้ยี่สิบเก้าอยู่นี่ยี่สิบเก้า
เอาไว้อีกใบหนึ่งแม่เท่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้เจ็ด แปดเก้า
โอ้ย
โอ้ยเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ด เจ็ด
นับแต่ละคนก็บ่คือกันจักคน
ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบแปด
ผ้าป่าลูกอีแม่อนุโมทนาบุญครับ อนุโมทนาบุญกับทุกๆคนนะครับผม เสื้อแดงนั่นนางเอกขวัญใจแฟนๆบ่
อืม
<laughs> หลานสาว
พ่อลูกถูกน้ำเนาะ
หืม
คำ อ๋อ สวัสดีนะครับ
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
อะไรนะเกาหลีฝนตกแห้งคัก
ใบนี้บ่ทันนับเลยนี่
ต้าวแม่เนาะ <laughs> บอกว่าตกทางบ้านเฮาเนี่ยยามหมอลำไปเล่นยามมันตกหลาย
อ่ะถูกแล้ว
ถูก
ฮ้อนพักฮ้อนฮ้อนครับพี่น้อง
เอาอย่าเปลี่ยนต้น
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่แก้วสวัสดี
เปลี่ยนต้นเนี่ยล่ะ เอาคู่เขาเจ้ามาเป็นคู่ข้าวเหนียว
น้องป๊อป จักแสนครับพี่แม่ <laughs> บ่ฮอดแสนครับได้สองหมื่น แสนอยู่ในใจครับ <laughs> อยู่บ้านน้องบี
คุยไว้ลงไป
ฝนตกอ๋อ เมืองเลยฝนตกนะครับ
กล้วยแม่จ๋าวันกล้วยต้นนั้นไป
แม่มาแต่ก่อนเราแล้วก้อยสันวานะกทมร้อนมาก ระยองฝนตก ตอนนี้กำลังครึ้มมากครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีแม่อุไรด้วยนะครับผม
โอ้ยล่ะ
สวัสดีทุกคนเลย
เลิกๆเสียงโจกลงไปเลย
ว้ายเป็นยังไงตา
ใกล้สิแล้วแล้วนะครับ ใกล้สิแล้วแล้วกำลังสิออกไปวัดนะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเด้อนะครับ ที่ซอยกันเข้ามานะครับผมผู้ละ สิบยี่สิบ
จะวางลงมา
ร้อย สองร้อย พัน สองพันนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ
เอออันนี้มันคมงามแต่งามงาม
มื้อนี้ขอเป็นสะพานบุญให้นะครับ
ตกหนาขนาด
มื้อวานนี้ไปธุระค่ำเมิดมื้อ
นี่ก็บ่เป็น
ฮะ
นะครับ
อ่ะ
นี่บ่เป็นเลย
เลยบ่ทันได้ไปทอดนะครับ
เออก็เป็นเพราะนั่นแหละเว้ย
มามื้อวานนี้อยู่ขอนแก่น มื้อนี้กลับมา อั่น
อ่ะอันนี้ก็ทิ้ง
ชัยภูมิครับ มาทอด แล้วก็ไปส่งปลาร้าหัวแต่กลับมาสวัสดีครับแม่ดาวรุ่ง
ไปเงียบไปละไปขึ้นรถไปลูกไปคำแล้วปะ
หมานบ่น้อ
เอาหวยก็เอาเข้าใส่อีกแล้วลูก
โอ้ยบ่ บ่ใส่หยังบ่
ก็กวยลงตั้งแต่หลายๆอันนี้คือบ่ห่วยซะละ
เฮ็ดบ่เป็น
โอ้ เฮ็ดบ่เป็น
ผู้เฮ็ดเป็นก็เฮ็ดให้ได้พอ
เออน่ะนะมันจุก
เออนั่นน่ะ
ก้นมันนั่นน่ะเอาตรวจตรวจไปบัดเนี่ยตรวจไปมันกลางเลย
เอาใส่อีกก็ได้ตั่ว
ไปเฮียไป
เออแม่นเอาใส่ให้มันเต็มรถยัง
แม่น เอาแต่มันเต็มรถเอามาละน่ะข้าวเหนียว
ตักไปเพียง
กระทุ้งเจ้าไว้ใส่ไอ้
ที่นี่เห็นพอไปเรียกเขาปล่อยอยู่
ถ้าหน้าก็แดงอองตองแท้ ดีใจได้ทำบุญครับ
ป้าก็เลยไม่ได้นุ่งผ้าถุงป้าก็ว่ามันสิซื้อนั่น
ขอเป็นสะพานบุญให้นะครับแต่ญ้อนพี่ญ้อนน้องจั่งมีต้นผ้าป่านี่เกิดขึ้นนะครับผม
เอาไอ้ตั้ม
ต้นผ้าป่านี่บ่แม่นแม่นของ
เดินตามมาละเอาน้ำไปอยากละเอาน้ำขวดน้อยเขามากับแก้วไป
ของต้นผ้าป่านี่บ่แม่นแม่นของผู้เดียวบ่แม่นผู้เดียวนะครับ มีของญาติพี่น้องของ
เขาเท่าไหร่
เอฟซี ทุกๆคนนั่นล่ะครับ
เอามาสองขวดสามขวดเอามาเพี้ยนกินน้ำ
ผู้ใดที่อยู่ในไลฟ์นี้นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญให้ทุกท่านนะครับ
ฮะ
ได้บุญนำกัน
กล้องไปของแม่ละ
เฮ้อ ลมมาแล้วฟ้าวไปเรา
ไปเขาละ
คือบ่มื้อเช้าพุ่น
บ่บุญเขาเลยเขาก็สิไปบ้านไป
กำลังคิดอยู่ว่าถูกเลขสิโอนมาลัยให้อยู่เสียดาย <laughs> โอ๊ย เสียดายเนาะ <laughs>
เอามาแม่แม่ละทีให้ออกให้ก้อนก็ได้ตัว
ไผเดี๋ยวนี้บ่แม่นแม่ราตรี
ได้แล้ว <laughs> เม็ดไฟตัน
เฮ้ย
คือคือคือ
อ้ายแมนเวลาออกไปข้างนอกใส่หน้ากากนำเด้อ ใส่ครับผม ใส่หัวแต่ถอดออกนี่มันร้อนแรง <laughs> เหี่ยซัดออก
ไปเนี่ย
สาธุค่ะ ไปจากวัดไปสองวัดครับพี่ก้อยครับ ไปสองวัดครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อนุโมทนาบุญนะครับผม
ไปละเมียนเขาเอาข้าวเจ้ามาเทใส่อีกแล้วล่ะน่ะมันน้อยนั่น
เอาขึ้นรถคันไหน
เอาตักใส่มันเต็มเออเอาขึ้นเลย
รถแม่นบ่ โทรหาเลาแล้วบ่
เอาไปโตแล้วแม่โตแล้วแล้วผ่าแล้วพระครูน่ะแล้วผ่าแล้ว
จ่อย ไปคลิปนี้ได้
ไปหูไปนี่ละ ตั้มไอ้ตั้มเด้อ
นั่นคุณ ฝนมาแล้ว
ไปนี่ละไปไปไปเอาขึ้นรถไป
พันแต่แปด
ก็สิบ่ไปสองคันเดียวเจ้าคือกตันทางข่อยแต่บัดนี้
เอาคันเก่งไปน้ำ
ทางสั้นก็สิได้เอาแต่คันเก๋งกับพวกพอต่อไป มันตันทางอ่ะ
เอาน้ำเนี่ยนะมาละนี่ยังก่อนอ่ะ
อีเมตำบ่นี่
แม่น
ฝีมืออีเมจันครับ อีเมเป็นมีฝีมือทางการตำผ้าถุง นี่
แต่ล้วนเป็นคนมัด
เจ้ามัดเตี่ย เจ้ามัดลีเนี่ย
อีหลี
ตรงนี้
บอก
นั่นจะมัดตรงไหน
ข่อยกำลังมัดอยู่สอง สองผืนแล้วข่อยมัดได้
บ่
แม่น
พี่พ่อเอากระสอบนี้ขึ้นไปเนี่ย
อ้าแม่มิ้นเย็น
เอาขึ้นขั้นใดแล้วเนี่ยเอาขึ้นรถเก๋งกันบ่ตรงต้นเนี่ย
เออ ขึ้นรถเก๋งได้ตีของแมนเด้
เอารถเมนจอดข้างในแหม
ไปจะคัน เอารถแมนน่ะไปคันหนึ่งอ่ะเอารถนี้พอ
เอา
ขึ้นรถไปกับ รถป้าป้าต้นเดินใช้ได้ก็เอาไป ไปทอดป้าป้าตัวจ้า
สวัสดีครับ
มาแม่มาทำยอดแม่ ทอดบ้านดงบัวน้องจอ
สวัสดีครับ
แม่ซอยมิ้นก็ได้
ลาบันฟ้าเฮ็ด
ดงมิ้นออกไปเทละต้น
มาจะไปบวช
โอ้ไปเทละต้นนะท่าน
จะไปบวชพระ มาล่าง
เจ้า
ก็เลยบ่ทัน
ไอ้อย่าง
ข่อยย่าน
เออย่านฟ้าท่านพี่น้องฟ้าห้องแมว
เนี่ยอันเนี้ย
สำนีคนเด้อครับฟ้าห้อง
แม่หมอมาสุดท้ายแล้วสิผมยอดผับป้ายอดป้าป้าเห็ดพระเอก
อ๋อ อนุโม อนุโมทนาบุญน้ำครับผมสาธุได้บุญน้ำกันครับขออนุญาตได้พี่น้องเด้อฟ้า มันห้องนะครับขอปิดไล่ไปเพียงสันมีก่อนเอาบุญมาฝากครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับผมอ่านในลูกว่าจังไหนเนาะแม่
ว่าเขาลงมาจ้าจ้าทำด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเด้อ แม่ดีใจใจตรงกันเถอะจ้าเดี๋ยวนะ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 
จ้า
อีเมสาธุน้ำหาร้อยบาทเลยจ้าเดี๋ยวอีเมโอนให้โอเค
ไปละล่ะ
แม่ละตีโอนมาหาร้อยหาร้อยบาท
นั่น <laughs> ขอบคุณค่ะแม่
ของแม่ละตีห้าร้อยบาทนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกคนนะครับฟ้าห้องเราบ๊ายบายขอจบไล่ไปเพียงสำนีเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับไปทำบุญกันครับ